ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีการทำกรงนะฮะ กรงนกขุนทองนะ แล้วก็ลักษณะของกรง ที่ดีที่ทำให้นกมันน่าอยู่นะ ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ ครับกรงนี่นะ ลักษณะข้างในของมันความลึกของกรง เนี่ยนะ ก็อยู่ประมาณที่สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเซนติเมตรนะความลึกนะ ฮะ นี่นะความลึกนะฮะ แล้วความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณสักแปดสิบนะฮะ กว้างอยู่ที่ประมาณแปดสิบเซนนะ เนี่ยเราสังเกตดูนะฮะ ทีนี้เรามาดูภายในของกรงนะ นี่ประตู ประตูเรามาสังเกตดูนะ มันจะต้องมีเกลือกรล็อกด้วยนะ เนี่ย เนี่ยล็อกก่อน ฮะ ฮะ แล้วก็ตะข่ายนะ ตะข่ายลวดเส้นก็น่าจะใหญ่พอสมควร อย่าเอาเส้นเล็กนะ เพราะว่าถ้าเส้นเล็กเนี่ยนกมันกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยทำให้นกมัน จมูกมันอาจจะเป็นรอยได้นะ เราพยายามเอาเส้นใหญ่ๆหน่อย แล้วก็สีพยายามทำสีให้มันมองดูแล้วให้มัน เห็นตัวนกได้ชัดขึ้นนะ เนี่ยเรามาสังเกตดูข้างในนะ เนี่ยข้างในนะสังเกตดูนี่นะ ตรงนี้คือที่ใส่อาหารนกนะ เนี่ย ที่ใส่อาหารของนกเนี่ยมันจะจะจะให้ดีก็ ก็ต้องเป็นพวกประเภทไม้นะ ของผมนี่ใช้กะลานะฮะ เนี่ยสังเกตดูมา เนี่ยอาหารนกมันจะอยู่ในนี้ ทำไมผมถึงใช้กะลากะลาเพราะมันไม่ มันไม่เก็บความชื้นนะ มันไม่ชื้นทำให้อาหารนกเนี่ย ไม่เกิดเชื้อรานะฮะ เนี่ย เห็นไหม นะ เนี่ยอาหารนก แล้วก็ฝั่งโน้น ฮะ ก็เป็นอาหารเม็ดแดง ก็อาหารนกเหมือนกัน นี่ผมทำกรงนี่เป็นกรงนกขุนทองนะฮะ ตรงนี้จะเป็นที่นอนของนกนะฮะ สังเกตไหมฮะ เนี่ยจะเป็นที่เป็นกิ่งไม้ที่เกาะให้นกนอน แล้วก็ข้างหลังจะต้องปิดทึบนะฮะ กันแมวกันอะไรเงี้ย คือนกบางทีมันไม่ชอบแสงสว่างเยอะ เราต้องปิดให้มันเป็นบางส่วน เนี่ยฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็มี นะฮะ เขาเรียกคอน คอน เขาเรียกงอยคอน คอนนก ให้มันเกาะกิ่งไม้นั่นแหละ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นกิ่งไม้นะ ที่นกมันจะเดิน มันก็กระโดดไปกระโดดมาตรงนี้นะ เนี่ย ทีนี้หลังคานี่นะ หลังคา หลังคานี่เปิดได้นะ เนี่ย สังเกตดู มันยกได้ เนี่ยนะ ยกได้นะ เนี่ย ครับ เห็นไหม ยกได้ เราจะต้องทำหลังคาให้มันยกได้เอาไว้ทำสะอาด นะ ฮะนี่ปิดแล้วก็ล็อก ตรงนี้จะมีสายยูนะไว้ล็อกกุญแจนะเวลาเราไม่อยู่ ถ้าเกิดใครมาขโมยอาจจะเป็นขโมยอะไรเงี้ยอาจจะมีเด็กมาเปิดเล่น เราก็ล็อกกุญแจไว้อ่า เนี่ย เนี่ยเราถอยมาดูไกลๆกันนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้นกเนี่ยมันชอบนะชอบบรรยากาศแบบธรรมชาตินะ เนี่ยผมพยายามทำแบบธรรมชาตินะคือมีต้นไม้ เนี่ยอยู่ข้างล่างกรงเนี่ย เนี่ยนะ มีต้นไม้ ต้นมะพร้าวเนี่ยนะสองต้น แล้วฝั่งด้านนี้ก็จะมีต้นไม้นะเนี่ยต้นไม้ต้นไม้นะ คือพยายามให้นกมันอยู่ในนี้ให้มันเกิด เกิดบรรยากาศนะฮะเหมือนธรรมชาติอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะดูเป็นร่มรื่นนะมัน พูดง่ายๆคืออากาศมันมันโปร่งดีมันเย็นดีนะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ เนี่ย ที่รองขี้ขี้นกนะฮะหรือว่ามูลนกนี่แหละ เนี่ย เราลอง เนี่ยนะ เนี่ยพยายามทำตรงนี้ทำเป็นขอบนะเนี่ย ทำขอบรอบเลย กันเวลานกมันขี้หรือว่ามัน มันถ่ายออกมาเนี่ย ไม่ให้มันเลอะตามพื้นตามอะไรเงี้ยมันจะอยู่ในนี้นะเวลาเราออกมาล้างเนี่ย เราก็ออกมาล้างได้เลย นะฮะโดยที่มันไม่เลอะนะฮะเนี่ย แล้วเรามาสังเกตดูนะไอ้ตัวนี้ เนี่ย เรามาสังเกตดูว่าถ้าเปิดเรา ทำที่วางที่ เนี่ยทำที่วางเนี่ยไม้จะต้องเป็นไม้ไม้เนื้อแข็งแข็งแรงนะ เอาไว้วางไอ้ถาดรองขี้นกเลยนะ เนี่ย เรามาดูเป็นยังไงนะ ผมว่ามาตรฐานสุดแล้วเนี่ย เนี่ยมาดูข้างในกันอีกทีหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย ที่ใส่อาหาร ตรงนี้ น้ำนะฮะ น้ำเราต้องใส่ตรงนี้นะฮะวางไว้ตรงนี้ มันจะมีที่ใส่ที่วางอยู่ ผมยังไม่ได้เอาตั้งเอาวางไว้ให้พวกเราได้ดูกันนะฮะ ก็คงจะเข้าใจนะเนี่ยมันเป็นกระบอกนะฮะก็เสียบเข้าไปในนี้เลยนะ เนี่ยครับ เนี่ยมาถ่ายทำให้พวกเราได้ดูกันนะ กรงนี้แข็งแรงนะฮะแข็งแรงแล้วก็สวยเนี่ย สังเกตดูลวดตะข่ายเนี่ย เส้นใหญ่แข็งแรง แต่เอาใหญ่มากไม่ดีนะฮะเส้นเส้นลวดเนี่ยเอาให้พอดี ฮะถ้ามันใหญ่มากอะไรเงี้ยมันก็ดู เวลาเรามองเข้าไปมันจะเห็นนกไม่ไม่ไม่ค่อยชัดนะฮะ เราก็พยายามเอาให้พอดีฮะมองให้เห็นนกข้างในมันจะได้สวยนะ เพราะบางทีนกเราก็อาจจะทำให้ ทำโชว์ตัวนกด้วยให้มันดูสวยงามนะฮะ ยิ่งเขาทำกรงแบบนี้นะเลี้ยงนกพวกนกแก้วนกอะไรเงี้ยโอ้ยิ่ง ยิ่งสวยนะฮะกรงนี้มันจะเป็นต้องนก ขุนทองนะ เป็นพวกนกเอี้ยงอะไรก็ได้นกอะไรได้หมดนะฮะ เนี่ยที่ตะข่ายมันรูเล็กๆเนี่ยมันอยู่ได้ฮะ เนี่ยกันงูได้ด้วยนะเนี่ย ครับ เนี่ยตรงนี้ก็เปิดปิด เนี่ย อ่า ปิดเนี่ยแข็งแรงกรงนี้ไม่ต้องห่วง แมวเมอเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะ ไม่มีเลย ไม่เข้ามายุ่งเลยนะ ครับใครสนใจกรงอย่างนี้ก็ทักมาได้เลยนะ ครับ นี่ ด้านข้าง ครับครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีสิ่งดีๆให้พวกเราได้ดูกันครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะฮะ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ